หรือเคนมองไงว่าเป็นนักแสดงต้องมีหลากหลาย
หลากหลายอาชีพ
ไอ้ยไม่อาชีพเดียวไม่ได้แล้ว
ก็จริงๆก็มองมาตั้งนานแล้วนะครับว่าว่าการเป็นนักแสดงก็ควรที่จะมีอาชีพอื่นๆ แต่พอดีว่าอาชีพอื่นๆที่เราทำเนี่ยโชคดีที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบด้วยมันก็เลยจริงๆเป็นคนทำตาม passion
อืมอ่ะอยากทำอะไรก็
อยากทำอะไรก็จะทำแต่เวลาทำแล้วก็จะทำแบบสุดโต่งไปมากๆเลยอะไร
อะไรก็ทำ
อืมอืม
อย่างนี้ครับ
อย่างอย่างพอเราไม่ได้ไม่ได้มีผลงานออกหน้าจออะมันมีผลต่อเราไหมเพราะว่าเป็นนักแสดงมันก็ต้องออกหน้าจอให้คนเห็นพอเราไม่มีมันก็หายไปมันมีผลกับความรู้สึกนี้
เอ่อจริงๆผมไม่ได้รู้สึกว่า ว่ามีผลสำหรับตัวเองนะเพราะว่า
อืมอืม
เราก็เหมือนเราก็มีให้เห็นเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวนี้ ช่องทางสื่อเนี่ย เราสามารถกำหนดเองได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้ว
อืม มันมีแพลตฟอร์ม
ใช่มันมีแพลตฟอร์มอย่างอื่นเรา เราก็แค่ย้ายแพลตฟอร์ม เออเราก็ต้องอาจจะต้องแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดนิดนึงอะไรเงี้ยเปลี่ยนตามตามตามเทรนด์ตามยุคสมัยครับ
เปลี่ยนตามเออ อ่าอ่า แต่หลายคนมองว่าธุรกิจที่เราทำอ่ะรายได้มันมากกว่าการเป็นนักแสดง
<laughs> แต่ก็
มัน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 เป็นอย่างนั้นไหม
ก็ ก็ก็ครับ
<laughs> ก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ก็ถ้าหลายๆธุรกิจก็ก็เยอะ
รวมกันอ่า
ใช่ ครับก็เป็นนักแสดงก็ดีครับ
อ่าแต่เป็นนัก
เออ
แต่ก็
ธุรกิจท่านหนึ่งก็ดี
ใช่ครับก็เหมือนผมคิดว่ามันช่วยส่งเสริมกันครับเพราะว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยเราก็ได้ได้ได้มีสื่อได้แบบได้โปรโมทมากกว่าคนอื่นได้มีช่องทางให้คนเห็นมากกว่าคนอื่น
อืม
เราก็เลยทำแบบนี้มันก็เลยช่วยส่งเสริมกันไปอะไรเงี้ยครับ
อย่างเมื่อกี้บอกว่าทำธุรกิจกับเอส
ครับ
อันนี้คือเป็นธุรกิจครั้งแรกที่มันหรือว่าเคยทำมาก่อนหน้านี้ในฐานะ
เคยทำมาก่อนหน้านั้นครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็น เป็นตัวที่เป็นตัวใหม่ที่เรารู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยโตมากขึ้นมากๆแล้วแล้วก็มุมมองการทำธุรกิจมันก็เปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะ มากๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็จริงจังแล้วก็เป็นรูปแบบที่ ที่ เอ่อเป็นธุรกิจที่โตขึ้นครับ
อาถามจริงทำงานร่วมกับแฟนมันยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็ต้องมีทีมงานมาคั่นกลางนะครับจริงๆแล้ว
เพราะถ้าทำสองคนมันจะเป็นยังไงคะ
<laughs> ถ้าสองคนก็จะเถียงกันนะครับ
จริงๆมันมีคุยก่อนหน้านี้ไหมว่าพอจะเริ่มทำด้วยกันเราต้องคุยกันสองคน
จริง เอ่อจริงๆเราเริ่มเพราะว่าเรามีทีมงานที่ดีครับก่อนที่ก่อนที่จะเริ่มอะไรเนี่ยเราต้อง ผมเนี่ยจะค่อนข้างดูองค์ประกอบว่า
อืม
ว่าทีมงานเราเป็นยังไงเราพร้อมแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยครับถ้า ถ้าถ้าเราทำถ้าเราทำเองเราจะเหนื่อยเกินเพราะว่าเราเรามีงานอื่นต้องทำหลายอย่างแต่ถ้าแบบเรามีทีมเวิร์กที่ดีอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะเลยครับ
อืม อืมอย่างเมื่อก่อนเคยทำด้วยกันแต่พอตอนนี้กลับมาทำด้วยกันมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะครับด้วยด้วย
น้องน้องอ่ะ
น้องก็เปลี่ยนไปเยอะครับอ่าก็ ก็โตขึ้นครับแล้วก็มีมุมมองอะไรใหม่ๆบางทีเราก็เราก็บอกซึ่งกันและกันว่าแบบเฮ้ยเราควรจะมองมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยครับ
อืมจริงๆมันคงกระทบความสัมพันธ์ทำธุรกิจด้วยกัน
เอ่อไม่กระทบหรอกครับเพราะอันนี้เรามีเรามีทีมเราไม่ได้ <laughs> คือมีทีมเป็นคนมาแบบคอยอ่าอันนี้เซตเอ่อคอนเทนต์แบบนี้นะเอ่อวางไปแบบนี้แบบนี้เราโอเคไหมเราจะได้ไม่ต้องมาแบบเอ้ยฉันอยากได้แบบนี้ฉันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีทีมมาแบบคอย
มีทีมขั้นกลาง
operate ให้แล้วเราก็ค่อยๆไป
แต่พอเราได้มีประสบการณ์ที่ที่เคยทำงานร่วมกันแล้วมันมันจะรู้ทางกันไหมสำหรับเราสองคน
ก็รู้ทางไหมผมว่ามันก็เปลี่ยนไปเยอะมากครับเปลี่ยนเยอะ
เรารู้ทางน้องไหม
ก็ <laughs> น้องน่าจะรู้ทางผมมากกว่า
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเอ่อเขาก็คงรู้ว่าผมผมก็คงผมก็ทำเต็มที่ทุกอย่างแหละแต่แต่แต่ก็เอาที่น้องสบายใจด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมอันนี้คือไม่ได้ตามใจแต่แค่
เอาที่เขาสบายใจ
เอาเอาที่สบายใจ
เอาที่เขาสบายใจ
โอ้โห
ใช่ ก็คือเราก็อยากให้เขาทำงานแบบ happy เราก็อยากจะทำงานแบบ
เออ
happy ทีมงานจะได้ happy อะไรเงี้ย
อืมแล้วทุกวันนี้เรา
แล้วธุรกิจ
happy ไหม
เรา happy ครับ
หัวใจเรา happy
happy ครับสุดๆเลย
เออซึ่งธุรกิจ
มัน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 โอเคหมดทุกอย่างเพราะว่าดูทุกอย่างมัน success ไปหมด
เออ
ครับก็จริงๆก็ก็เหนื่อยนะครับหมายถึงว่าการทำหลายๆอย่างแต่มันก็สนุกดี
แล้วมันใกล้ถึงเวลาหรือยังสำหรับพวกเรา
ถามเรื่องแต่งงานเลยนะ
อุ้ยมาก
อ่าน ในวัดด้วยเคน
<laughs> ก็ก็
ยังไงทราบ
ก็น่าน่าจะอีกสัก
คิดอ่ะ
สักน่าจะสักพักครับสักพักตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลุยกันให้เต็มที่ก่อนครับ
อ่า
เออจริงๆครั้งนี้มันกลับมามันก็จะมันกลมกล่อมมากแค่ไหนอะ
เออ
ก็ <laughs>
เคนไม่ต้องพูดเขินพี่เป็นเคาน์เตอร์
ก็ก็ดีขึ้นครับ
เออ
ดีขึ้นเยอะครับเพราะ
สำหรับเราหรือสำหรับเขาที่ดี
ก็น่าจะทั้งคู่นะครับเพราะว่าเราเองเราก็รู้แล้วว่าอ่าเราต้องเขาต้องการยังไงแล้วแล้วที่เราขาดไปมันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่เราก็ก็ยอมรับว่าเออเมื่อก่อนเราก็อืมเราก็ขาดไปจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อ๋อ
อืมเราก็เริ่มที่เขาเรียกว่าเติมที่เราไปเติมให้เขา
ใช่เมื่อก่อนเราอาจจะแบบอยากจะมุ่งเรียนรู้มุ่งไปในทางของเราที่แบบ
ที่อยากทำ
ที่อยากทำ passion มัน
passion ของเรา
passion มันเยอะ
เออเออ
เออ
จนบางทีแบบเหมือนเราวิ่งเร็วเกินไปแล้วแบบ
เขาเดินอยู่เขาจะวิ่งไม่ทัน
เขาเดินอยู่ใช่เขาวิ่งไม่ทันประมาณนั้นครับ
อืมแสดงว่าการง้อครั้งที่แล้วที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะ
ก็จริงจังเลยล่ะ <laughs>
สำเร็จ เออ ตอนนั้นมันตอนนั้นมันมีแผ่วตรงกลางไหมว่าเขาจะยังไงเพราะว่าเขานิ่งเหมือนไม่ใช่เอเธอร์
อ๋อโอ้ใช่ก็แป้วเหมือนกันครับ
เออ เออ
ก็ไม่ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน
อืม
เออ
ก็รู้สึกเสียวๆครับ
รู้สึกว่ามันจะไม่ success
เสียวใช่ครับอืมมันมี
อืม
แล้ว
โอกาสมีโอกาสมีโอกาสเป็นไปได้ครับ
อืม
เออแสดงว่าร่างร่างนั้นของเอสเธอร์คือน่ากลัวที่สุดสำหรับเคนแล้ว
อืม
โอ้โหมากครับ
เราเคยเห็นร่างนี้เขาไหมอ่ะเคย
ไม่เคยเลยครับ
เออเออ
พี่ๆก็ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
ใช่เพราะเขานิ่งจนนิ่งจนแบบไม่เอาอะไรอ่ะ
เออ
อืมใช่น่ากลัวมากครับ
อืมไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามนะเกดอะ
ใช่ครับ
ตอนที่กลับมามันมีคำสัญญาไหมหรือว่ามันมีอะไรที่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยจะจับมือกันไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่มีคำสัญญาอะไรแต่แค่เอ่อผมบอกว่าผมจะจะปรับปรุงตัวแล้วก็แล้วก็ แต่ผมก็ยังจะ มุ่งมั่นทำงานในสิ่งที่ที่ผมอยากทำอยู่แต่ผมจะจะปรับปรุงตัวในเรื่องที่ผมขาดไปในในเรื่องที่แบบเรา
อืม
เราเร็วเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูแลเขามากพออย่างเงี้ยครับ
อืมแล้ววันนี้ก็คือโอเค
happy
ดีครับดีครับ
อ่ะรอรอข่าวดีนะคะ
ขอบคุณนะครับ
โอเคคร
<laughs> ขัอบคุณ
บ
ขอบคุณครับ
วันนี้ไม่ต้องดันแล้วเราเขินอยู่ ไม่วันนี้ไม่ต้องดันแล้วใช่ไหม
<laughs>
เราเหมือนบิดบิด
วันแถลงผังอะ
บิดบิดมาก
อุ๊ย